พี่จอร์จครับ ในจอ Android ครับพี่จอร์จมันมี DSP อยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องมาติด DSP เพิ่มด้วยอะพี่
จอ Android ส่วนใหญ่เนี่ย output หรือว่า Channel ที่มันจะออกจากตัวจอเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะประมาณไม่เกิน 5 Channel หรือ 5.1 Channel แต่ถ้าเป็นใน DSP โดยตรงเนี่ย มันอาจจะไปถึง 16 มันเยอะกว่า พอเราไปเจอระบบที่มันใหญ่ ๆ หรือใน system ที่เราต้องการแยกข้างหน้าเสียงหนึ่งข้างหลังเสียงหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่เพียงพอ หลักการทำงานเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละครับเนี่ยมันก็มี EQ มี crossover มี delay time แต่ Channel เห็นไหมครับ 1 2 3 4 5.1 ก็คือ subwoofer แต่ว่าถ้ามันเป็น DSP เนี่ยช่อง output นะครับ อย่างตรงนี้มี 8 ก็เยอะกว่าละ System มันก็จะทำได้มากขึ้น พวกนี้อาจจะทำได้ bi-amp tri-amp สูงกว่า tri-amp อาจจะทำไม่ได้ ข้อจำกัดมันก็เยอะ พวกนี้เนี่ยก็อาจจะได้เป็นถึง bi-amp tri-amp quad amp 2ทาง
3ทาง4ทาง5ทาง6ทางอะไรแล้วแต่
มันก็จะทำได้มากกว่า ขีดความสามารถในการปรับแต่งอย่างในพวกเนี้ย EQ เนี่ยเขามีมาให้ แต่ว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนค่าที่เขาให้มาจากโรงงานเขา fix อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นใน DSP โดยตรงเนี่ยนะครับ มันสามารถเปลี่ยนค่าความถี่ที่เราจะปรับได้ จะปรับให้มันกว้างให้มันแคบ มันก็สามารถทำได้ คือถ้ามันเป็น DSP โดยตรงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น DSP amp หรือจะเป็น DSP Standalone ขีดความสามารถในการปรับจูนเนี่ยมันเยอะกว่า แล้วก็เป็นมืออาชีพมากกว่าสำหรับคนที่ใช้จอ Android นะครับอาจจะมี DSP อยู่ในตัวเนี่ยเราอยากจะให้มันปรับแต่งได้มากขึ้น ก็แนะนำเป็น DSP แบบแยกจะดีกว่า สนใจอยากมาทดลองฟังที่ Sound Speed นะครับเรามีให้ทดลองฟังมีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ